ผมนอนแบบไม่เปิดแอร์เลยครับ เพราะว่ามันอากาศดีมากนะครับ แล้วก็ ฝนเนี่ยเริ่มตกปรอยๆในช่วงนั้น แต่ว่าตื่นเช้ามานี่หนักเลย ตอนนี้มองอะไรแบบไกลๆแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ออกจาก ห้องไปไหนก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าฝนหนักจริงๆ นี่แหละครับการเดินทางกับธรรมชาติครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เราต้องเตรียมพร้อมไว้ทุกครั้งทุกที่ครับ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ อย่างน้อยเตรียมไว้ครับ ชุดกันฝนเผื่อไว้เลยตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ ก็เตรียมมา ไม่คิดว่าจะฝนขนาดนี้ ก็เตรียมมา ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยสักหนึ่งชิ้นหนึ่งตัวก็ยังดี แล้วเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะปรับแผนเป็นยังไง เราจะลุยกันขนาดไหน จะเละยังไง คอยติดตามครับ
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True d t a c 5ราคาเดียว รีบสมัครนะ